สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆนิยายช่องของตั๊กนะคะ คลิปนี้จะมาบอกทุกคนว่าตั๊กเนี่ยจะลงนิยายเรื่องน้ำตาลใกล้รั้วนะคะ เอาไว้ที่ Facebook ค่ะ อยากจะให้ทุกคนช่วยตามไปฟังหน่อยนะคะ สาเหตุที่เรื่องนี้เอาไปลงที่ Facebook เพราะว่าตั๊กเนี่ยทำคลิปเรียวนะคะทำช่องหารายได้จาก Facebook นะคะ มันมีกฎว่าจะต้องมีการรับชมเนี่ย 60,000 นาที ซึ่งตอนนี้ได้แค่ 8,000 นาทีเองนะคะ ก็เลยอยากให้ทุกคนเนี่ยตามเข้าไปช่วยฟังนิยายเรื่องนี้หน่อยนะคะ ข้อดีของการเข้าไปฟังนิยายเรื่องนี้ใน Facebook ก็คือ ไม่มีโฆษณาขั้นเลยค่ะ ฟังเต็มๆคลิปละ 3 ชั่วโมงนะคะ มี 2 คลิป 2 ตอนจบเลยค่ะ ฟังแบบยาวๆต่อเนื่องต่อเนื่องแค่ 2 ตอนก็จบแล้วค่ะ ฝากทุกคนด้วยนะคะที่ Facebook ลินินเทเลนาพันภาษาวิเวียนนะคะ พิมพ์แค่คำว่าลินิน ขีดแล้วก็เทเลนามันก็จะขึ้นมาแล้วค่ะ เดี๋ยวตักทิ้งลิงก์ให้ข้างล่างอีกทีนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปดูด้วยนะ ขอบคุณมากค่ะ